ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันหวยออกนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนารับเฉพาะวงในนะครับมาแล้วนะครับเด้อ ครับหลุดมาแล้วนะครับสามงวดครับพี่น้อง FC ครับงวดนี้สิเขาสิหลุดนะครับ อ่าอยากก็จะตามให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ เอามาเบิ่งมาชมไปนำกันครับพี่น้อง FC งวดนี้มีเลขติดเลขวินมานำเด้อพี่น้อง FC ครับเลขติดเลขวินมานำนะครับ พี่น้องจับคู่กันเอานะครับ ครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันศุกร์นะครับที่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหก เจ็ด ครับรับเฉพาะวงในนะครับ ครับงวดนี้พี่น้อง FC ท่านอาจารย์บอกว่านะครับมาแน่นอนนะครับ เอาจริงแท้ซ้ำใดมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง FC ครับเพราะว่าของท่านอาจารย์รอบนี้มาแบบความมั่นใจครับพี่น้อง FC รอบนี้นะครับ ครับอเวียงจันทน์นะครับ ครับมาแน่นอนนะครับพี่น้อง FC สองตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC มาแน่นอนสองตัวเดียวนะครับ ครับตัวเลขติดเลขเวียนนะครับเนาะพี่น้อง FC ตัวประกบคู่นะครับ ครับมีแปดมีเก้านะครับพี่น้อง FC มีแปดมีเก้า มีศูนย์นะครับ มีแปดมีเก้ามีศูนย์เอาพี่น้องจับคู่เบิ้งนะครับ ง่ายๆนะครับเนาะ สองแปดสองเก้าสองศูนย์ครับพี่น้อง FC สองแปดสองเก้าสองศูนย์ หรือว่า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ประมาณนี้นะครับเนาะแปดเก้าประมาณนี้นะครับ เอาท่านอาจารย์เวียงจันทน์นะครับบ่จับคู่ให้นะครับให้มา เฉพาะเลขเด่นนะครับก็คือสองตัวเดียวนะครับ เอาก็ขอให้ปังๆเด้อท่านอาจารย์รอบนี้เนาะครับเนาะ มาแท้แน่นอนบ่สำใดเอามาลุ้นกันมื้อแลงนะครับ <coughs> เอาพี่น้องลองจับคู่เบิ้งนะครับเนาะ เอาลองจับคู่เบิ้งนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับที่ยังส่งตัวเลขแนวทางมาให้อยู่นะครับถึงสิเข้าสิหลุดก็อย่า ก็ถือว่าเป็นน้ำใจของเพิ่นเนาะครับเนาะเอาจริงแท้ซ้ำใดนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้นะครับเนาะ เอาถ้าเฮา ยังเชื่อมั่นในตัวของท่านอาจารย์อยู่เนาะครับเนาะก็ พิจารณาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง FC ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้การันตีว่า สิเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิหลุดนะครับอันนี้ทางแอดก็ บ่สามารถการันตีได้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเฮาก็ ผู้ใดเคยติดตามมานะครับก็มีเข้ามีหลุดคือกันแต่ว่ารอบ ที่ผ่านๆมานะครับหลุดมาสามงวดแล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นเลขตัวเด่นนะครับตัว งวดที่แล้วติดตั้งหาตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC ติดแค่ห้าตัวเดียวนะครับ เอารอบนี้สิมาบ่มานะครับมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอไว้นะนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง ที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจังค่อยสิเห็นคลิป ใหม่ๆของเซียนนาดีเวลาลงเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พี่น้อง FC โทรหาปู่ฤาษีบ่ติดเนาะครับเนาะเพราะว่าทางบ้าน ของเซียนนาดีทางเขต อำเภอหนองหานอำเภอไชยวานเนาะครับเนาะมี ฝนฟ้าร้องเนาะครับเนาะฝน ตกนะครับมื้อนี้ช่วงบ่ายนะครับมีฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมนำนะครับบ่สามารถติดต่อกับปู่ได้นะครับ เอารอบหน้ามีโอกาส <coughs> เซียนนาดีก็สิตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับโชคหมานไปนำกันมื้อแลง สองทุ่มครึ่งนะครับกับลาวพัฒนานะครับ เอาขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ